กำลังพัฒนาอยู่ มันก็เลยรกๆหน่อยนะครับ
ครับ อันนี้มันเป็นพันธุ์ของมันหรือว่าไง
อ๋อครับ อันนี้เป็นพันธุ์ของมันเลยครับ เป็นพันธุ์ที่เขาว่ามาจากทางเวียดนาม ก็คือถ้าชื่อไทยเขาก็มาเรียกว่าเป็นกล้วยกล้วยหอมแฝดอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าชื่อของเขาจริงๆเขาบอกว่าเป็นพันธุ์มาฮอยประมาณนี้ พันธุ์มาฮอยก็จะเป็น หนึ่งต้นก็จะมีสองสองเครือ ถึงสี่เครือประมาณนี้ครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ มีแค่ประมาณนี้ กำลังขยาย นอกนั้นก็จะเป็นกล้วยน้ำว้าธรรมดา เอ่อ ตัวนี้เป็นกล้วยพันธุ์มาฮอยครับ
ครับ
เป็นกล้วยที่มาจากเวียดนาม
ครับ
ครับ แต่ว่าเมืองไทยเราเขาจะมาตั้งชื่อใหม่ๆกันหลังๆเนี่ยว่าเป็นกล้วยหอมแฝดประมาณนี้ครับ
อ๋อ
ลักษณะพิเศษก็จะมี เอ่อสองเครือนะครับ สองถึงสี่เครือ นะครับ อย่างผมตอนนี้ผมได้สามเครืออย่างเงี้ยครับ
ครับ
อย่างต้นนี้มันสมบูรณ์ครับผมผมผมฝังไอ้เง่าตอนปลูกเนี่ยไม่ลึกมาก
ครับ
นะครับ ทีนี้พอเวลาเราเอาปุ๋ยเอาขี้วัวใส่ให้เขาเนี่ยเขาก็จะได้แบบ ปุ๋ยไปบำรุงต้นเขาได้ได้ได้เยอะขึ้นได้ได้เต็มที่ ผมปลูกอยู่ฝั่งโน้นเนี่ยผมจะได้หนึ่งถึงสองเครือเอง
ครับ
นะครับ มีครั้งเนี้ยต้นเนี้ยได้ได้สาม ก็ลุ้นอยู่ว่าจะมีสักต้นอาจจะได้สี่ได้ได้ได้ถึงหกอะไรเงี้ยครับ
ครับ
แต่ว่าสองถึงสี่เครือเลยผมก็ว่าเยอะละ นะครับ ตัวนี้ได้สาม สามเนี่ยมันก็จะออกมาทีหลังเพื่อนเนาะนี่ครับ
อืม ครับ
อันนี้ได้ ได้สองไปแล้วเนี่ย